เคลียร์ทุกข้อสงสัยนะคะ วันนี้ค่ะ ธนาคารกรุงไทยรวบรวมคำถามและคำตอบเรื่องคาใจ โครงการเราชนะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการเราชนะ ที่เป็นข้อสงสัยในหลายๆคำถามเอามาฝากกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ รวบรวมคำถามมาให้แล้วนะคะสำหรับเรื่องคาใจโครงการเราชนะ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานะคะ ธนาคารกรุงไทยได้เผยแพร่ภาพประชาสัมพันธ์ รวบรวมคำถามและคำตอบ โครงการเราชนะสำหรับประชาชนทั่วไปไขทุกข้อสงสัยของโครงการนะคะ หลังจากที่ประชาชนจำนวนมากไม่เข้าใจบางขั้นตอนนะคะ หรือมีความเข้าใจที่ผิดพลาดในบางประเด็นค่ะ และวันนี้ค่ะมีคำถามอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ ซึ่งรวบรวมคำถามมาให้แล้วค่ะ ไปดูคำถามแรกเลยนะคะ คำถามค่ะ สามารถตรวจสอบติดตามการรับจ่ายเงินโครงการเราชนะของตัวเองได้จากช่องทางใดบ้าง คำตอบนะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถตรวจสอบได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม และสาขาของธนาคารกรุงไทยค่ะ ผู้ที่รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ สามารถตรวจสอบได้ที่ผ่าน G-Wallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ คำถามนะคะ โครงการเราชนะจำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียนหรือไม่ คำตอบนะคะ ไม่จำกัดจำนวนผู้ลงทะเบียน แต่มีกำหนดปิดรับการลงทะเบียนในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ คำถามนะคะ กรณีลงทะเบียนแล้วเว็บไซต์แจ้งว่าข้อมูลไม่ตรง ผู้ลงทะเบียนจะตรวจสอบและแก้ไขได้อย่างไร คำตอบนะคะ รอผลการลงทะเบียนทาง เอส เอ็ม เอส หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ค่ะ คำถามนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกจังหวัดหรือไม่ คำตอบนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ คำถามค่ะ วงเงินสิทธิ์ที่ได้รับจะต้องใช้ให้หมดเป็นสัปดาห์หรือไม่ คำตอบนะคะ วงเงินสิทธิ์ที่ได้รับทุกสัปดาห์ไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดทุกสัปดาห์ค่ะ สามารถสะสมได้และใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คำถามค่ะ วงเงินสิทธิ์โครงการเราชนะ สามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารได้หรือไม่ คำตอบนะคะ ไม่สามารถโอนเงินหรือเติมเงินได้ค่ะ โดยใช้ได้เฉพาะนำไปซื้อสินค้าและบริการ ณ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง และร้านธงฟ้า หรือใช้จ่ายกับบริการอื่นๆ ตามที่กำหนดเท่านั้นนะคะ คำถามค่ะ จำกัดเบอร์มือถือและบัตรประชาชนในการลงทะเบียนหรือไม่ คำตอบนะคะ จำกัด หนึ่งเบอร์มือถือลงทะเบียนกับ หนึ่งหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ คำถามนะคะ ต้องการเปลี่ยนเบอร์มือถือ หลังจากลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้วได้หรือไม่ คำตอบนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ คำถามค่ะ กรณีเบอร์มือถือเคยใช้ลงทะเบียนคนละครึ่ง หรือเราเที่ยวด้วยกันแล้ว บุคคลอื่นสามารถนำมาใช้ลงทะเบียนโครงการเราชนะได้หรือไม่ คำตอบนะคะ สามารถนำมาลงทะเบียนใหม่ได้ค่ะ แต่เมื่อถึงขั้นตอนการยืนยันตัวตนจะต้องไปที่สาขาธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ คำถามนะคะ วงเงินสิทธิโครงการเราชนะของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แยกออกจากสิทธิเดิมที่ได้รับหรือไม่ คำตอบนะคะ แยกจากวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับทุกเดือน โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องแจ้งร้านค้าทุกครั้ง เมื่อต้องการใช้สิทธิโครงการเราชนะค่ะ คำถามค่ะ เจ้าของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์สำหรับประชาชนได้หรือไม่ คำตอบค่ะ สามารถลงทะเบียนได้นะคะ โดยพิจารณาตามเกณฑ์ของโครงการเราชนะค่ะ คำถามค่ะ จำกัดยอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์โครงการเราชนะต่อวันหรือไม่ คำตอบนะคะ ใช้จ่ายได้สูงสุดตามจำนวนสิทธิ์ที่ได้รับเลยค่ะ คำถามค่ะ ผู้ซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเราชนะหรือไม่ คำตอบนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ ได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะคะ โดยจะได้รับวงเงินสิทธิ์โอนเข้าบัตรรอบแรกในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้รับวงเงินสุทธิทุกวันศุกร์จนกว่าจะครบกำหนดนะคะ คำถามค่ะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์กลุ่มที่สองและกลุ่มที่สาม ต้องยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในเมื่อไหร่ คำตอบนะคะ สามารถกดยืนยันรับสิทธิ์ได้ไม่เกินวันสิ้นสุดของโครงการนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คำถามนะคะ กรณีผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่ประสงค์เข้าร่วมโครงการ สามารถแจ้งสละสิทธิ์หรือยกเลิกได้ช่องทางใด คำตอบนะคะ รอประกาศจากโครงการอีกครั้งผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ค่ะ และนี่นะคะก็คือการรวบรวมคำถามและคำตอบมาไขข้อข้องใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ